ยายแต่ละไป โอ้ย แหย่ไข่มดแดงอยู่สวนได้หลายหลาย พุ้น จักสิให้ผู้ใดกิน แหย่บัดใดก็บ่มีผู้กิน ได้เทถิ่ม เทถิ่ม สิพากันมากินบ่ ก้อยไข่มดแดงนี่ ผู้ใดอยากนี่ ไข่มดแดงเนี่ย เดี๋ยวยายจะเฮ็ดไข่ เก็บยังแหย่ออกก่อน โอ้ย ทั้งกัดทั้งเก็บ โอ้ย ไข่มดแดงยังมาโพดมาเหลือ โอ้ ตาย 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 มาหลายโพดหลายเหลือแท้ เฮือนเฮามีอุดมสมบูรณ์ไปหมดซุอย่างซุแนว บ่ได้ซื้อกิน มีแต่ให้คน เฮ็ด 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 เฮ็ดกับข้าวซอยกัน เฮ็ดแล้วมากิน มาแม่เตซิน มาแม่ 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 มาเฮ็ดแม่ เอิ้นมิลินมา มาเก็บเนี่ย มาทอดไข่ ไข่มดแดง ก้อยไข่มดแดง ผักไปเก็บมา ไปเก็บมา เก็บ โอ้ย ทั้งกัดทั้งจะนั่นเนาะ ของมันแพงเนาะ คนก็ได้ซื้อแพงซื้อหยัง โอ้ย เก็บลงไปบัดนี้ ทั้งเก็บทั้งถิ่ม เตซินเอ้ย มาแม่ มาเก็บมดแดงซอยยายนะ มาเร็วๆ กัดโพดกัดเหลือแต่นี่ แหย่ก็แหย่ยาก กัดก็กัดยาก แหย่มันละสูยังบ่พากันมากินอยู่ เน่าบูดเน่า
อีหยังครูเพิ่ม
อีหยังละปื้ม
ไปแล้วกูจะรีวิว